สวัสดีครับพี่น้อง <coughs> แฟนเพลงแฟนหมอลำครับ ช่องกานต์ชัย ลั่าเพลิน OFFICIAL นะครับผม บรรยากาศตอนสวยๆครับพี่น้อง มาเบิ่งอันสวนครับ นี่บรรยากาศ พารวยมาเลาะ บรรยากาศดูดีมากเลยครับ อยู่บ้านบ่ได้เฮ็ดหยังครับ ปานมาเก็บผักขาเด้อพี่น้องพุ่น สอนผักขา ปลูกไว้บ่ทันบ่กี่เดือนเด้อพี่น้อง ผักขา ผักขา บักเงาะ ทางนี้บ่ค่อยดกอะ บ่ค่อยหมาก หมากแต่ทางพุ้น บรรยากาศครับ เฮ้ยเลย เฮ็ดหยัง ฮะ โอ้ สิดำแล้วบ่ ต้นมะม่วงล้ม เดี๋ยวเราจะไปดูฝั่งนู้นครับ กว้างเติบอยู่ได้พี่น้อง พุ้น บ่ได้ใส่เกิบบูทมา เอ๊ะ ต้นมะพร้าวนี่ คือบ่หมากเนาะ ทุเรียนนี่ก็ เนี่ย ต้นใหญ่ต้นน้อย คละเคล้ากันไปนะครับ เบิ่งบักเงาะต้นนี้ โอ้ มันบ่งามปานใด ฝั่งนี่ บ่ถืกปุ๋ยบ่ แหม่ มันหล่นหมดแล้วพี่น้อง มาเด้อ มากินบักเงาะนำกัน บ่ได้ใส่ปุ๋ยนะพี่น้อง ทุเรียน ต้นนี้รับรองปีหน้าประมาณเป็น 10 ลูก เพราะว่าตัดไปแล้วนะครับ เพราะว่ามันสุกแล้ว บ่น่าเชื่อครับ เอารถมาไถเปล่า สวนเท่านี้อันหญ้าขึ้น นี่ก็พวกมังคุดนะครับ มังคุดก็ขึ้นอยู่ ทุเรียนก็โอเคอยู่ บ่ตายพี่น้อง หลายต้นอยู่เด้ นี่ว่าแดด น้ำนี่มีตลอดปีนะครับนี่ พี่น้อง เราไม่ได้โม้นะครับ เอ้า แสดงเขาก็ปิดไว้ นี่ทุเรียนครับพี่น้อง กำลังใหญ่ตามๆ กันมา นี่ก็ทุเรียนครับ ทุเรียนครับ 2 ปีนะ พวกนี้ 2 ปี นี่ก็ทุเรียนครับ โอ้ งามงาม ทุเรียน ป๊าด ห่าแดกดาก หมากสีดา โอ้ย ออกอยู่ขี้ดินพี่น้อง แถวนู้นก็มีครับต้นทุเรียน ฝั่งนู้นก็มีครับ สวน อันนี้เราก็จะทำคลองนะครับ เราทำคลองน้ำไหล ช่วงหน้าฝนน้ำก็สิไหลนะครับพี่น้อง เดี๋ยวเราจะปรับอีกทีหนึ่งครับ เนี่ย เป็นคลองน้ำไหลนะครับ เราจะตั้งโฮมสเตย์แถวนี้ <laughs> คิดว่า บรรยากาศดีครับ ฝั่งนู้นก็ของเรานะครับ ฝั่งนู้นก็เป็นของเรา ทุเรียนปลูกไว้ตายหลายต้นอยู่ โอ้ ต้นนี้บ่ตาย เบิ่งพี่น้อง เบิ่ง ใบกะเพราครับ โอ้ ทุเรียนต้นนี้สวยมาก ผมปลูกได้นี่ หนึ่ง สวยสวยสวย กล้วยครับ ตายแน่บ่ตายแน่ ทุเรียนก็ได้ เดี๋ยวเอามาเสริมอีก 20 ต้น พวกนี้จะเป็นลิ้นจี่นะครับ ฝั่งละห้าต้นลิ้นจี่ <coughs> โอ้ ติดหลายอยู่พี่น้อง ทุเรียนก็ติดนี่ นี่ก็ทุเรียนนะครับ ทุเรียนครับ เลาะสวน เนี่ย ทุเรียนครับ ทุเรียน กล้วย ฝั่งนี้ก็จะเป็นลิ้นจี่นะครับนี่ หนึ่งต้น สอง สาม สี่ ห้า ห้าต้นครับ ลิ้นจี่ ผมสั่งมาปลูกห้าต้น เดี๋ยวจะไปดูทุเรียนมาปลูกอีก ฝั่งนี้ติดหมดเลยทุเรียน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้าต้นทุเรียนติด โอ้ หก ติดหลายต้นอยู่ กล้วยก็โอเคครับพี่น้องพู้น อันนี้จะเป็นป่ากล้วยแน่ ทุเรียนก็มี นี่ ฝั่งนี้ก็เป็นทุเรียนด้วย มีทุเรียน มีทุเรียนสองสามต้น โอ้ ทุเรียนหลายต้นอยู่ครับ แถวนี้ก็จะเป็นทุเรียน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ทุเรียนประมาณ 20 กว่าต้น แต่ว่าตรงนี้ตายหนึ่ง นะ หมากสีดา หมากสีดาหมากในขี้ดินเลยพี่น้อง ก็ทุเรียนครับ อันนี้จะเป็น โอ้ ต้นนี้ตาย เอา ตายแน่ติดแน่ล่ะพี่น้อง อันนี้ก็ต้นใหญ่ครับ ใบก็ หมากสีดา อยู่สวนอยู่ไฮ่อยู่นาพี่น้อง ต้นนี้รู้สึกว่าปีหน้านี่ต้องไอ้นั่นละ ต้องหมากแล้วนี่ ภาษาไทยเขาเรียกว่าหมากใช่ไหม ติดหลายต้นอยู่ พุ้นต้นใหญ่ก็มี ทางนี้ก็หลายต้น ปลูกไปเรื่อยแล้วพี่น้อง ต้นไม้ก็ส่ำกันกับคนนั่นล่ะ เกิดแน่ตายแน่ ต้นใหญ่ โอ้ บักเงาะ ปาด พี่น้อง ต้นน้อยๆก็หมาก มาเด้อ มากินหมากเงาะ ทุเรียน ทุเรียนเงาะนะครับ เงาะทุเรียนครับ เลาะสวนยามเช้าๆนะครับ โอ้ กล้วยน้ำว้า แดงจึ่งขึ่ง แดงจึ่งขึ่ง โอ้ย กินแต่วานนี่พุ้น หวาน ส่ำบักเงาะอันละ เออ ทั่วไปนะครับ หวานหวานหวาน อ่ะ ต้นนี่ใหญ่เร็วเนาะนี่เนาะ นี่ เฮ้ย หมากเลยตีใหญ่เลย เฮ้ย เรื่องครับ อะโวคาโด ฮะ แล้วก็ มาแล้วพี่น้อง คือมะเงาะ คุณมะฮุงพี่น้องเอ้ย หาแดกดาก ผักหนามนี่บ่ทันเกิดนะผักหนามเนาะ บ่ ป๊าป๊า ป๊าป๊าสตีฟ รีบมาเด้อ ป๊าป๊าสตีฟรีบมาเด้อ ขอบคุณทุกกำลังใจครับพี่น้อง โอ้ย หม่องอยู่หม่องเซา สะอาดสะอ้าน บรรยากาศดี นี่คือสวรรค์โลดนะพี่น้อง หาแดกดากมันนี่ โอ้ย นี่เด้ อย่าบอกได้ว่าหมาขี่รถ
เออ หมาแล้วขี่รถ
ถืกบ่
มือ โอ้ หมาแล้วขี่รถ
หมาขี่รถพี่น้อง
ไปซื้อทางอื่น
<laughs> ไปซื้อ 3993 เอา ขอบคุณทุกกำลังใจครับพี่น้อง บ่ได้ไปไสก็อยู่ไฮ่อยู่สวน ความสุขนะครับ หม่องอาบน้ำอีกหม่องหนึ่ง พุ้น เอ้า ข้อยเปิดทางไหนก็บ่ติดเนาะน้ำ เขาปิดไว้บ่ ทางเทิงพุ้นละ อ่ะ พ้อกันคลิปหน้าครับพี่น้อง อยู่ดีมีแฮงสุขุสุขคนครับ สวัสดีครับผม สวัสดีครับ สวัสดีครับ